เรามาเกิดในหมู่เพื่อนนะยิบมือยิบสโตไม่ได้ โอเคนะดูสิ โอ้โหวัวแถวนี้ทำไมมันเยอะจัง วันนี้เดี๋ยวเจอดื่มนิทะเล ติดสิเว้ย โอเค ไอชุบชงเว็บ อะไรวะเนี่ย กูไป เฮ้ยเออจริงสิมันจะทำยังไงได้ เกมมีอยู่แค่เนี้ยโอ้โหย ไออูดไอออกมาทำอะไรฮะ ไอบูสกปรก มาไว้ โอ้ยเดี๋ยวกูเก็บให้เราไว้ให้กินก็ได้ ปล้นจากหมู่บ้านเนี่ย วัดกูเลยหนูลืมไปว่าทูเอามันไม่ได้ทำไมเปลี่ยนโหมด ลืมได้ไงวะ ตัวเจกินไหมไอหมูไอหมูอุด ก็มาเลยเนาะ ฮะไอตัวนี้ก็ติดหัวใจ กูจะเอาลูกกูจะเอาลูกมึงไปเชือด เดี๋ยว ให้มันยัง ให้แต่ตัวนี้เว้ย ไออูดไอหมูสกปรก ไอพวกหมูจกกระเป็ดนั่นไงนั่นนั่นมันนั่นมันจะมีลูกแหละ อย่างน้อยกูก็ได้ค่าประสบการณ์ บินแมม เอ้ยโลมาปลาโลมา ไอ้มดยังไม่เกี่ยวอะไรตรงนี้ อี โอ้ยไม่เดี๋ยว ก่อนนะ กูมีข้อสองอัน What the fuck เดี๋ยวต้อง ชิปมับอืมมันกระสุนห่างกันหมูตัวไหนมันกระสุนนั้นได้ก็ได้เลย วัด เฮ้ยเดี๋ยวมึงมีลูกกันเนี่ยโอเคมันมีกัน ขอโทษไอ้อูด เดี๋ยวกูไปแป๊บหนึ่ง บ้านนี้มันไม่มีใครปิดประตูเลย เออวันนี้ก็เกิดเลมวันนี้คงไม่มีกองโจรมาบุกเหมือนภาคที่แล้ว เนี่ยเสียงมันเข้ามาในหูเลย ไม่เหมือนในภาคที่แล้วที่เทลาวใส่อะแบบไม่ถนัดอะ เอาแล้วตรงนี้กูจะเอาเป็นบ่ออะไรดิ อยากเลี้ยงกระต่ายอะ ไหนว่าไข่สปอนกระต่าย บวยแต่สปอนยูวิเลเจอร์แล้วไอ้นี่อะไร มันคืออีหยังวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย what เฮ้ยหนูสปอนไม่ได้โอ้ รวยแล้วกูหวัดดี หนึ่งสองสามสี่อะไรมาเนี่ย ไหนขอดูของพวกเองสิกากไหม กากว่ะไม่เห็นมีดาบเลยเท่าไหร่อะไรพวกนี้เลย ไหนขอดีคนนี้ โอ้โหมันขายขี้โคลนด้วย ไม่ไม่มีอะไรให้ทำมาปล้นบ้านคนอื่นดีกว่า นอกจากเล่นไปโง่ๆเนี่ย เดี๋ยวกู วัด แล้วกูจะเอาไปแลกกับพี่ลินยังไงฮะ ถามจริงเนอะ ปีกอิเลชามันใช้ยังไงก็ไม่รู้ อือฮึ โอเคชาวบ้านครับมีใครอยากแดกของกูมะ กองเดี๋ยวจะอยู่ตรงนี้ไป ตรงไหนเนี่ย บังไปแล้วอีนี่ โอเค อะไร อ่ะเอาไปแดก แง่วะโอเคกูขอ และเองมาทำอะไรตรงหน้าประตูตรงเนี้ย อ่ะเอามาให้เพื่อนเองกินนะ มึงเพื่อนกูเห็น ทำอะไรกันเนี่ย อ่ะนั่นไงมาเก็บ เอาไว้เพื่อน อ่ะกูให้นะของแจกฟรี ฟรีจริงไม่มีโม้ ใช่ฟรีจริงไม่มีโม้ เฮ้ยวันนี้กูเหนื่อยมากเลยวันเนี้ย ไอ้โง่ ฆ่าไปฆ่าไป ไม่ตาย วิไอ้บิลเลเจอร์บัดบอกวิกูยังไม่ตาย เออแล้วมึงมาอยู่อะไรตรงนั้นกูขออูดมึงหน่อยนะ อูดเอาไงวะ อูดกูไม่ใช่อูดมึง อยากสร้างกับดักอ่ะ อ่ะรู้แล้ว กับดักก็ต้องเป็นรางรถไฟบ่วะ อ่ะพอ ชึบแล้วก็อันนี้ what the fuck เอาไอ้สองอันนี้มา เอาอันนี้ ดีไม่เอาอันนี้เอาอันนี้แหละ แล้วก็คันโยกแล้วก็รางรถไฟ ยังมีปัญหาอะไรตรงนี้ฮะ อีกข้อคะแถวนี้มัน เดี๋ยวเรากูเวลาบิน ไปหาสร้างกันดักลับๆดีกว่า โดยที่จะต้องต่อรางรถไฟ ตรงไหนดีวะตรงนี้แหละ นี่ ก็แค่ง่ายๆวะ แค่ลอยมันมาตรงนี้ ปั่นเองน่าจะคงไม่ไหว แล้วก็คันโยก แล้วมันก็จะกระเด้งแบบนี้ ชึบชึบชึบ มันน่าจะขาดบางตัวไปนะโอเควินเลเจอจะลองเอามันไปแกล้งหรือลองแกล้งมันดู ว่ามันจะรอดหรือไม่ โอ้ก่อนอื่นหนูต้องแอบไว้ทันทีไหมเนี่ย แบบไม่ใช่อยู่ดีๆแล้ววิลเลเจอร์มันตายนะ มานี่ ไม่ใช่วางระเบิดอยู่ดีๆแล้วไอ้วิลเลเจอร์มันมา เอ็งขี่สิ โอ้ย ลองให้มันขี่ไป ไม่ก็อีบ้า เออขวมึงมาอยู่ที่เดิมไป ไปสิ ตีแม่ง ไม่ไม่ชกกระเด้งออกวะ จะงั้นทำรางรถไฟเพิ่มดีกว่า ปวด สภาพนี้มึงแย่งเลี้ยวได้เหรอ ชึบ เอ้ยมันยอมเข้าอยู่แล้วว่ะ โอเคเดินเมง ไหนขอดูสิ แล้วก็ ตุ้มอ้าว มันไม่ตุ้มให้เลยมา แป๊บ <laughs> เข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วไงดีฮะ แผนชั่วเริ่มออกโรงแล้ว วันนี้กูจะแก้เขียนที เบ๊ะมันใช้อะไรวะ ชาคโยได้ปะ ชื่อลงจากคโยเอ้ยจากคโยได้วะ ชิบหาย ไปแหละ มึงคอยสับชนโยกตอนที่มันมานะไงไอ้พวกวิลเลเจอร์เนี่ย หนึ่ง โอเค ยังยอมเข้าไปอยู่นะ เอาไงดีวะ ไป เนื้อมามันมาถึงแล้ว จะคันโยกมันก็ยากยากอ่ะสามแม็ก เตรียมไปสวรรค์เลยเลยเพื่อน ตุ้ม เอาตายจริง ตายจริง โอ้โหแบบนี้เอาไปลงคนอื่นนี้กูว่ามาช่างทันรถไฟเองแต่ที่จริงมันมีไอ้นี่ เทียนที่ ที่จริงบึ้มเลยครับ แล้วเพื่อนคุณบอกว่ามันรู้สึกแปลกๆจังว่าเหมือนจะระเบิดเลยเอิงก็บอกมันไป กูว่าไม่มีอะไรหรอกแค่เสียงเฉยๆเสียงมันเปิดม็อกเองใช่ไหมถ้ามันบอกอย่างนี้ก็บอกมันไปว่าใช่เสียงหมดเปิดไอ้นั่นเพลงมั้งกันอะไรกันไม่รู้แล้วพอมันได้อยู่ปั๊บตูม <laughs> มันชั่วออกโลก